สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับต้นโกมุทขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คุณแข็งแกร่งกว่าเรื่องที่เข้ามา ขอดูเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้หน่อยว่ามีเรื่องอะไรเข้ามาบ้าง เรื่องที่เข้ามาคุณตอนนี้แต่ละเรื่องเนี่ย เอาเรื่องทั้งนั้นนะครับ เรื่องแรก โดนวางอำนาจใส่นะครับ โดนคนที่เราเคารพนับถือ ใช้ ความที่เราเคารพนับถือ มาวางอำนาจใส่เรามาข่มเหงเรา หักหันน้ำใจเรานะครับ เรื่องที่สอง เรื่องการอยู่การกินเรื่องกินเรื่องใช้นะครับ มีภาระเข้ามาทำให้คุณตึงมือเรื่องการกินการใช้นะครับ คิดมากเนาะ ทำให้คิดมากได้เลยอะ ด้วยภาระที่มีแล้วก็ นี่ก็ยังไม่ใกล้วันที่เงินจะออกเลยนะครับ มีคิดมากนะครับ พยายามจะบริหารจัดการให้มัน มีกินมีใช้ได้อย่างปกตินั่นแหละแต่ว่าก็ อดคิดไม่ได้เนาะ กังวลเนาะกังวลเกี่ยวกับการกินการใช้เนาะ เรื่องที่สาม <coughs> มีคน ต้องการ จะรู้เรื่องราวของคุณ อยากจะ มาล้วงข้อมูลของคุณอยากจะมารู้เรื่องราวชีวิตของคุณ อยากรู้ให้มันเยอะๆรู้ไปทำไม ไม่ได้เอาไป ใช้ในเรื่องที่ดีหรอก รู้แล้วจะเอาไปพูดไปเปิดเผย ที่มาส่องอยู่เนี่ยที่พยายามจะล้วงที่พยายามจะสืบหาข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก หาจุดที่จะเอาไปเล่นได้ที่จะเอาไปพูดกลั่นแกล้งได้ให้คุณอับอายเล่น จะเอาไปเปิดโปงจะเอาไปแฉ จะเอาไปพูดลับหลังคุณให้คุณได้อับอายนะครับ ช่วงนี้ บางท่านนะบางท่านเสียเงินเสียเวลากับสิ่งที่คุณลุ่มหลง นะครับ ก็ กว่าจะรู้สึกตัวก็เสียเงินเสียเวลาไปแล้ว <laughs> ให้ทำยังไง รู้ตัวอีกทีก็อ้าว ตังเหลือแค่นี้แล้วเหรอ นะครับ กับคำว่าของมันต้องมีนี่แหละเนาะ ไม่เป็นไร จะบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่า หลายๆคนก็คงเจอ กับเรื่องอะไรประมาณนี้เหมือนกันของมันต้องมีนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยคือ มีการ ถูกพูด ส่อเสียด มีการ โดนพูด ใส่คุณด้วยคำพูดที่รุนแรง เชือดเฉือนนะครับ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทำให้คุณรู้สึก ไม่ดีกับตัวเองอย่างมากเลย แล้วก็ ถ้าหนักจริงๆคือไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ <coughs> มา ไม่เป็นไรต้นจะบอกว่ามันไม่เป็นไรหรอก เรื่องที่เข้ามา มันก็คือเรื่องที่เข้ามานั่นแหละ ชีวิตจะให้มันราบรื่นไปซะทุกวัน มันก็คงไม่ต้องมีใครมีความทุกข์กันแล้วแหละนะครับ ทุกปัญหาที่เข้ามาทุกเรื่องที่เข้ามา ก็ทำให้คุณเก่งขึ้นทั้งนั้นแหละ ถ้าคุณผ่านไปได้ นะครับ ตอนนี้ เราอาจจะ ออกจากอารมณ์โมโหไม่ได้เราอาจจะยังออกจากอารมณ์หงุดหงิด ไม่พอใจ ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร คลิปนี้ยืนยันแล้วว่า คุณแข็งแกร่งกว่าเรื่องที่เข้ามานะครับ ไหน ขอดูหน่อยว่าคุณแข็งแกร่งกว่าเรื่องที่เข้ามายังไงบ้าง แข็งแกร่งกว่าจริงๆ เก่งกว่าจริงๆ บางทีถ้าใช้คำว่าเก่งกว่าอาจจะไม่เห็นภาพ เพราะว่า หลายๆคนยังติดอยู่กับเรื่องการ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเริ่มมาก่อนตัวเอง แล้วก็มองแต่ว่าเขาเก่งกว่า เราจะเอาอะไรไปสู้เขา แต่ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งขึ้นมา มันไม่เข้าใครออกใคร มันวัดได้หมด มันไม่สนว่า ใคร จะเกิดก่อนเกิดหลัง เรื่องหัวใจ เรื่องกำลังใจ บางทีคนเกิดก่อนอาจจะสู้ คนที่เกิดหลังไม่ได้ คนที่ ทำเรื่องนี้มาก่อนอาจจะสู้คนที่เพิ่งมาไม่ได้ ใครจะรู้ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ มาคุณแข็งแกร่งกว่าเรื่องที่เข้ามา ที่คุณโดน วางอำนาจใส่ ที่คุณโดนหาประโยชน์จากความเคารพนับถือของคุณนะ จะบอกเลยว่า เอาเข้าจริงอ่ะ คุณอย่าไปคิดอย่างนั้น คุณอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้ว คุณน่าเกรงขามกว่าคนที่วางอำนาจใส่คุณ โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ โดยที่ อีกสักหน่อยถ้าผลงานมันเฉิดฉายขึ้นมา คุณอาจจะดูน่าเกรงขามกว่าเขาก็ได้นะครับ ที่ ว่าเขาน่ะดูมีอำนาจ มาวางอำนาจใส่คุณเนี่ย ดีไม่ดีตัวคุณนี่แหละ จะมีอำนาจแซงเขาได้ จะมีอำนาจเหนือเขาด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน บอกเลย อย่าน้อยเนื้อต่ำใจ ที่คุณห่วงว่า คุณจะพอมีพอกินไหม อดคิดไม่ได้กังวลเรื่อง การกินการใช้ อดกังวล อดห่วงไม่ได้เลย หน้าไพ่ขึ้นมา ให้อดทนไปก่อน ทำไปเหมือนปกตินี่แหละประหยัดแล้วก็อดทน อย่างที่เป็นอยู่นี่แหละ เมื่อทุกอย่างมันลุล่วงไปอะ เมื่อทำจนถึงเวลาของมันอะ เดี๋ยวมีเอง เดี๋ยวจะไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะครับ เรื่อง กินเรื่องใช้ มันไม่เคยเป็นปัญหาแน่ๆ มันไม่เป็นปัญหาแน่ๆแหละ แต่ตอนนี้ถ้ามันจำเป็นต้องประหยัดเพราะว่าคุณเผลอไปจ่ายเยอะเพราะว่าคุณจ่ายเยอะกับของที่คุณลุ่มหลงใช่ไหม ไม่เป็นไร เดือนนี้ก็ประหยัดหน่อย ที่กังวลว่าจะไม่พอกินไม่พอใช้พอนะครับพออดทนหน่อยนะครับอดทนให้มันลุล่วงไป เดี๋ยวเงินก้อนใหม่เข้ามาก็ โอเคแล้วนะ ทีนี้ ถ้ากังวลระยะไกล ถ้ากังวลระดับเดือนระดับปี ก็ต้องบอกเลยว่า ดวงคนแก่ ที่ร่ำรวยคือดวงของคุณนะครับ แก่แล้วรวยเลย คุณนี่แหละนะครับ แก้ยังไง จะแก้ยังไง จะเป็นแบบนี้ได้ยังไง แก้ตรงนี้ก่อนแก้ตรงที่เสียเงินกับเสียเวลากับของที่คุณลุ่มหลง รู้สึกตัวให้เท่าทันว่าตอนนี้เรากำลังจ่ายกับ ของที่เราลุ่มหลงมากเกินไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังเสียเวลากับสิ่งที่เราลุ่มหลงมากเกินไปแล้ว นะครับรู้ตัวให้ไวนะครับ ทีนี้ เรื่องที่ว่า ไอ้คนจังไรเนี่ยที่ว่ามาเสาะหา ข้อมูลส่วนตัวของคุณ มาเสาะหาเรื่องราวของคุณมาสืบเรื่องราวของคุณเพื่อที่จะหาจุดบกพร่อง หาจุดแย่ๆแล้วเอาไป เผยแพร่ให้คุณอับอายเล่น แล้วก็ไอ้คนปากเสียที่ใช้คำพูดคำจาส่อเสียดคุณ ใช้คำพูดรุนแรงให้คุณ เดือดเนื้อร้อนใจนะครับใช้คำพูดเชือดเฉือน กะว่าจะให้คุณไม่มีความสุขในที่ที่นั้นนะครับ แก้เกมได้ แก้เกมได้ตั้งแต่ไพ่สองใบนี้แล้วตั้งแต่ที่อ่านมาตรงนี้แล้วว่า คุณจะชนะพวกนี้ได้คุณจะหักล้างการกระทำของพวกนี้ได้ พวกนี้จะสู้คุณไม่ได้ สังเกตเลยไหม ทำอะไร คุณได้บ้างนอกจากใช้คำพูด เพราะทำอย่างอื่นไม่ได้ไง แล้วถ้าคุณไม่ตามเกมเขาขึ้นมามันจะเป็นยังไง ก็คือทำอะไรคุณไม่ได้ไงก็คือคุณชนะไงก็หักล้างได้ไง นะครับ ยังไงบ้าง อำนาจวาสนาบารมี คุณก็มีพอตัว เผลอๆอาจจะ สูสีอาจจะแข่งกันได้อาจจะวัดกันได้เลยก็ได้นะ อำนาจวาสนาบารมีแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เหนือ สิ่งที่เด่นของคุณเลยคือความน่าเกรงขาม ชัยชนะ แล้วก็ เด่นเรื่องการหักล้างเรื่องไม่ดีลบล้างคุณไสยมนต์ดำลบล้างเรื่องไม่ดีได้การกระทำที่พยายามมาเสาะหา ข้อมูลเสาะหาข้อเสียของคุณแล้วเอาไปเปิดเผยเนี่ย เดี๋ยวคุณจะรู้ทันคุณรู้ทันแล้วต้องทำยังไง ก็ไม่ต้องไปตามเกมเขา ตัดบทไปไม่ต้องไปตามเกมไป คุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าพูดมาทรงนี้ต้องการจะให้คุณทำแบบนี้แล้วถ้าคุณทำแบบนี้เขาก็จะลงดาบคุณด้วยสิ่งนี้ คุณรู้อยู่แล้วคุณรู้อยู่แก่ใจแล้วคุณจะไปตามเขาทำไม คุณก็ไม่ต้องให้ในสิ่งที่เขาอยากได้สิ นั่นแหละ คำพูดเชื่อเฉือนเนี่ยอยากจะให้คุณ ตายด้วยคำพูดให้ได้อยากจะให้คุณเจ็บปวดด้วยคำพูดนี้ให้ได้ แล้วถ้าไม่ขึ้นมาเขาจะทำอะไรได้ อย่าลืมนะ ไพ่ที่คุณได้หักหลังได้ทุกอย่างเลยนะสิ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณชนะได้ทั้งนั้นแหละ รู้ว่าเขาต้องการอะไรก็อย่าไปยื่นให้เขา คนที่ไม่หวังดีกับคุณคนที่เข้ามา ทำเรื่องไม่ดีกับคุณอย่างเงี้ย หวังที่จะมาบ่อนทำลายคุณอย่างเงี้ยมาทำจังไรกับคุณอย่างเงี้ย มันอยากได้อะไรเราอย่ายื่นให้มัน แค่นั้นเลยนะครับ คุณไม่ต้องห่วง คุณชนะนะครับคุณชนะได้ทุกอย่างแหละคุณชนะได้ทุกเรื่อง เผลอๆวันนั้นมาถึงอำนาจบารมีคุณอาจจะ มากกว่าเขาก็ได้นะครับ มันไม่แน่ไม่นอน จริงไหม ถ้าคุณทำสำเร็จขึ้นมา ทีนี้ มีอยู่อย่างเดียวที่ พอทุกอย่างมันลุล่วงไปแล้วมันจะน่าเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวต้นอยากฝากไว้ถ้าทุกอย่างมันลุล่วงถ้าคุณผ่านจุดที่เจออยู่ไปได้ คือว่า เมื่อคุณผ่านทุกอย่างไปได้ผ่านเรื่องที่เข้ามาพวกนี้ผ่านไปได้แล้วคุณจะมีความสุขมากคุณจะแฮปปี้มากๆแต่มีเรื่องที่คุณต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งคือ ดูเงินในกระเป๋าดูเงินในบัญชีด้วยเพราะว่าถ้าคุณผ่านเรื่องพวกนี้ ลุล่วงกับเรื่องพวกนี้ได้ทั้งหมดคุณจะมีความสุขจนไม่มีใครมาขวางคุณได้เลยแล้วทีนี้เวลาที่คุณแฮปปี้เวลาที่คุณสุขเวลาที่คุณสนุกนะ คุณจะใจป้ำ จนบางทีลืมดูเงินในกระเป๋า แล้วมันก็จะวนมาอีกรอบเดิมที่ว่าเสียเงินไปกับสิ่งที่ลุ่มหลง เสียเวลาไปกับสิ่งที่ลุ่มหลงอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทางแก้แบบไม่ให้กลับมาเป็นแบบนี้อีกก็คือว่า ถ้าเรื่องที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ลุล่วงไปแล้ว จะฉลองจะมีความสุขจะทำอะไรดูเงินในกระเป๋าดูเงินในบัญชีตัวเองด้วย เพื่อที่จะไม่ต้องกลับมามีปัญหาแบบเดิมอีก อย่าลืมว่าคุณจะเป็นคนแก่ที่ร่ำรวย เพราะฉะนั้น ยังไงยังไงคุณก็ต้องสะสมทรัพย์สินนะครับ การจ่ายเงินออกไป โดยที่ไม่ดูเงินในกระเป๋า ไม่ดูเงินในบัญชี มันไม่เป็นไปในทางเดียวกันกับการที่จะเป็นคนแก่ที่รวยได้เลยนะครับ อยากฝากมุมนี้ไว้นะครับ ถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณรู้ limit ตัวเอง รู้เท่าทันตัวเอง รู้ limit ตัวเอง จบ มีเงินเก็บ ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ ปัญหาที่ต้องกังวลว่าจะมีกินมีใช้ไหมเนี่ยจะหมดไปนะครับ <coughs> ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับ ทำไม มันดีขนาดนี้ มา ไพ่บอกคุณว่า คุณทำได้ทุกเรื่องนั่นแหละ ขอแค่มีเวลา ได้เตรียมตัว มีเวลาได้วางแผนให้ดี คุณทำได้ทุกเรื่อง คุณทำสำเร็จทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงเรื่องที่เข้ามา คุณชนะได้แค่คำทำนายของคุณก็ชนะแล้วนะครับ แล้วนี่ คุณทำได้ทุกเรื่องจริงๆ ขอแค่มีเวลาเตรียมตัว ขอแค่ได้วางแผนให้มันดีนะครับ คุณทำได้ทุกเรื่องจริงๆนะ แล้วคุณอะ เวลาหยิบจับอะไรอะได้ทำอะไรอะสำเร็จทั้งนั้นนะครับ สำเร็จแล้วยังสามารถ ช่วยเหลือผู้คนได้ คุณน่ะเก่งจนถึงขนาดที่ว่าช่วยคนได้นะเป็นผู้ให้ได้เลยนะเก่งถึงขนาดเป็นผู้ให้ได้นะครับ ทำอะไรก็สำเร็จ แล้วก็ยังเป็นครู เป็นผู้ให้ได้ด้วย นะ ในขณะเดียวกัน ตัวคุณเองนี่ก็มี คนที่คอยอุ้มชูคอยอุปถัมภ์ซะด้วยสินะถ้า เป็นมนุษย์ คุณบอกว่าไม่มีมนุษย์ที่ไหนมาอุปถัมภ์ฉันเลยมีแต่ฉันสู้คนเดียวแสดงว่า ไม่ใช่มนุษย์แล้วแหละที่อุปถัมภ์คุณที่เอาใจช่วยคุณนะครับ ไพ่บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปฉะไม่ต้อง ไปทะเลาะไม่ต้องใช้กำลัง ไม่จำเป็น ถ้าทำไปแล้วก็ไพ่ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ไม่ต้องไปฉะไม่ต้องไปทะเลาะไม่ต้องไปแตกหักก็ได้ เพราะยังไงยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็อวยพรให้คุณ สำเร็จ ยังไงยังไง ท่านเหล่านี้ก็ อวยพรอวยชัย ให้คุณชนะอยู่ดี คุณไม่ต้องไปเสียเวลา ทะเลาะไปใส่เดี่ยวไม่ต้องเสียเวลาไปฉะกันเลยนะครับ ยังไงคุณก็ชนะ ยังไงคุณก็ ไม่แพ้ต่อพวกนี้แน่ๆนะครับ วางแผนให้ดีเตรียมตัวให้ดีแล้วกันนะครับ แล้วมาจนถึงตรงนี้อะนะ บอกเลยคลิปนี้มีหมอดูเข้ามาดูด้วยนะครับ นี่หมอดูนี่หมอดู คนนี้ มีครูมีอาจารย์ เข้ามาดูคนที่ทำอาชีพครูคนนี้คนที่เป็นอาจารย์นะเข้ามาดูนะครับ คนนี้นอกจากหมอดูแล้วก็จะเป็นนักโหราศาสตร์ นักพยากรณ์ กัปตัน แอร์โฮสเตสสจ๊วต คนที่ทำงานออนไลน์คนที่ทำงานระหว่างประเทศ นะครับ เนี่ย เข้ามาดู ว่าแล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับที่ให้โอกาสผลงานต้นนะชื่นใจชื่นใจดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวกับเรื่องที่เข้ามา ชนะได้นะ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks ให้ต้นอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะ ที่สำคัญขาดไม่ได้ทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวท่านให้เป็นวิทยาทาน มีคุณค่าที่สุดเลย แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ